ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ สามวิธีสังเกตแมวให้โชค ท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นไหมคะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกทีไร ใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมวิ่งวุ่นหาเลขเด็ดกันจละวัน บางคนก็ต้องขับรถไปไกลถึงวัดดังบางคนก็ไปขูดต้นไม้หลังหมู่บ้านจนเล็บถลอก เราอยากจะบอกว่าหยุดก่อนค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหันกลับมามองในบ้านของเราเอง ลองมองไปที่โซฟา ปลาตัวโปรด หรือบนตู้เย็นหลังนั้นสิคะ เห็นก้อนขนฟูที่กำลังนอนพรุงพลุ้ย สบายใจเฉิบอยู่ตรงนั้นไหม นั่นแหละค่ะ เจ้าพ่อตัวจริงเสียงจริงที่เรามองข้ามมาตลอด คุณรู้ไหมคะว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีพลังงานพิเศษมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตำนานทั่วโลกต่างยกย่องว่าแมวคือสัตว์ที่คาบเกี่ยวระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ หรือพูดภาษาเราก็คือ เขามีสัญญาณพิเศษที่รับรู้เรื่องโชคลาภได้ไวกว่าไวไฟบ้านเราเสียอีก สังเกตไหมคะ วันไหนที่แมวเราอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เดินมาคลอเคลีย มานวด มาส่งเสียงกรนในลำคอเคดคลาดวันนั้นเรามักจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น หรือบางทีซื้อหวยติดไม้ติดมือมา ก็ดันถูกรางวัลเลขท้ายเสียอย่างนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือการแผ่รังสีแห่งความโชคดี ที่เจ้าสาววายมีชีวิตตัวนี้ส่งมาให้เรา ปัญหาก็คือ เจ้าพ่อขนฟู เขาพูดภาษาคนไม่ได้ เขาบอกตรงๆไม่ได้ ว่างวดนี้สามตัวตรงคืออะไรเขาเลยต้องสื่อสารผ่านรหัสลับทางร่างกายที่ทาสอย่างเราต้องถอดรหัสให้ออก วันนี้เราเลยจะพาเสียและซอสทุกท่านมาเรียนรู้วิชาลับฉบับเซียนหวย สายทาสแมว กับซีรีส์งวดนี้รวย สามวิธีสังเกตแมวให้โชค ที่เราจะเจาะลึกกันแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่ปลายจมูกยันปลายหาง รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองแมวที่บ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากที่เคยเห็นเป็นแค่เจ้านายจอมหญิง คุณจะเห็นเขาเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่น่ารักที่สุดในโลก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ของแบบนี้มันมีเทคนิค ไม่ใช่เดินดุ่มๆเข้าไปถามเลข แล้วจะได้เลย มันต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการเข้าหา เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม แล้วตามเรามาค่ะ เราจะเริ่มไขความลับนี้ไปด้วยกัน มาต่อกันเลยค่ะ เมื่อเราปรับทัศนคติแล้วว่า แมวคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภประจำบ้าน ขั้นตอนต่อไปคือกระบวนการสังเกต กฎเหล็กข้อแรก และสำคัญที่สุดของการขอเลขเด็ดจากแมว คือความเป็นธรรมชาติค่ะ จำไว้นะคะ ห้ามบังคับ ห้ามจับมาเขย่า ห้ามจับขามาไขว้กันเองเพื่อให้เป็นตัวเลขเด็ดขาด เพราะเลขที่ศักดิ์สิทธิ์คือเลขที่เขาตั้งใจบอกเอง ย้ำว่าต้องเป็นท่าทางที่เขาทำเอง โดยที่เราไม่ได้ไปจัดฉาก วิธีการของเราคือการเป็นนักสืบ หรือเรียกง่ายๆว่าการแอบมองนั่นแหละค่ะ เราต้องทำตัวเนียนๆเหมือนไม่ได้สนใจเขา แต่หางตาเราต้องจับจ้องทุกอิริยาบถ ช่วงเวลาทองคำคือตอนที่เขากำลังเคลิ้มเคลิ้มหรือกำลังจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ท่านเคยสังเกตไหมคะ ว่าเวลาแมวจะนอน เขาไม่ได้ทิ้งตัวลงปุ๊บ แล้วหลับปั๊บ เขาจะมีการหมุนตัวจัดท่าจัดทาง เหยียดแข้งเหยียดขา ตรงนี้แหละค่ะ คือช่วงเวลาของการร่ายมนต์ สมมุติว่าคุณกำลังนั่งดูทีวีอยู่ แล้วหันไปเห็นเขากำลังเดินวนๆอยู่บนเบาะนอน อย่าเพิ่งส่งเสียงเรียกนะคะ ให้กลั้นหายใจ แล้วดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจบที่ท่าไหน การวางตำแหน่งของเขาบนเบาะ หรือทิศทางที่เขาหันหัว ก็มีความหมาย แต่สิ่งที่พีคที่สุดคือท่าจบกับท่าที่เขานิ่งสนิทแล้วหลับไป นั่นแหละค่ะคือคำตอบสุดท้ายของงวดนี้ นอกจากท่านอนแล้ว อีกจังหวะหนึ่งที่ห้ามพลาดคือตอนที่เขาตื่นค่ะ การบิดขี้เกียจครั้งแรกหลังจากตื่นนอน คือการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมมา การเหยียดตัวยาวๆ หรือการโก่งตัว มันคือลายแทงขุมทรัพย์ที่เราต้องอ่านให้ออก แล้วถ้าจังหวะนั้นเขาหันมามองหน้าเรา แล้วร้องเหมียวสั้นๆหนึ่งที หรือร้องยาวๆ นั่นก็อาจจะเป็นการนับจำนวนพยางค์ตีเป็นเลขได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ว่าทุกวินาทีมีค่า แค่เราต้องสังเกตให้เป็น ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปเฉยๆ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาเข้มข้นกันค่ะ กับการถอดรหัสจากท่านอน ซึ่งเป็นวิธีที่ดูง่ายที่สุดและแม่นยำที่สุด เริ่มจากท่าง่ายๆพื้นฐานกันก่อน ถ้าคุณเห็นเจ้านายนอนขดตัวเป็นวงกลม เอาหัวไปซุกไว้ที่หาง จนตัวกลมดิกเหมือนโดนโบนัส หรือขนมถ้วยฟู อันนี้ง่ายมากค่ะ ไม่ต้องตีความให้ปวดหัว มันคือเลขศูนย์ตัวกลมๆใหญ่ๆชัดเจนมาก ยิ่งถ้าขดกลมจนมองไม่เห็นขาเลย อันนี้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ เตรียมวิ่งหาเลขที่มีศูนย์ติดไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าวันดีคืนดีเขาเกิดเปลี่ยนบรรยากาศมานอนเหยียดตัวตรงยาวเฟื้อย ขาหน้ายืดไปทางขาหลัง ยืดไปทางลำตัวตรงแนวเหมือนไม้บรรทัด หรือนอนตะแคงข้างเหยียดสุดตัว อันนี้ตีเป็นเลขหนึ่งได้เลยค่ะ
เป็นสัญญาณของความมั่นคงตรงไปตรงมา หรือบางตำราอาจจะมองเป็นเลข เจ็ด ก็ได้ ถ้าขาหน้าเขาหักมุมลงมานิดนึง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เลข หนึ่ง เป็นหลัก แล้วถ้าเป็นท่านอนที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยล่ะ เช่นท่านอนงอตัวเหมือนกุ้งต้ม หรือนอนตะแคงแล้วโค้งหลังงองอเก็บข้อเก็บขา อันนี้แหละค่ะทีเด็ด เพราะรูปทรงโค้งๆแบบนี้มันมองมองได้สองเลขหลักๆ คือ เลข หก กับเลข เก้า ขึ้นอยู่กับว่าหัวเขาอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง ถ้าหัวอยู่บน หางม้วนลงล่างก็มองเป็นเลข เก้า แต่ถ้าหัวมุดลงล่างหางชี้ขึ้นก็มองเป็นเลข หก สองตัวนี้มักจะมาคู่กันเสมอ ต้องเล็งมุมดีๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป ลองเดินดูหลายๆมุม แต่อย่าไปกวนเขานะคะ เดินย่องไปดูให้แน่ใจว่ามันโค้งไปทางไหนกันแน่ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ร่างกายของแมวยังมีอวัยวะที่บอกใบ้ตัวเลขได้อีก นั่นก็คือหางและขาค่ะ บางครั้งท่านอนอาจจะดูไม่ออก เพราะนอนแผ่หลาไร้ทิศทาง ให้เราโฟกัสไปที่จุดเล็กๆแทน หางแมวนี่ตัวดีเลยค่ะ บางทีนอนอยู่ หางกระดิก หรือวางหางเป็นรูปทรงแปลกๆ ถ้าหางม้วนเป็นวงกลมเล็กๆ แยกออกมาจากตัว นั่นก็เลขศูนย์ หรือถ้าหางชี้ตั้งตรงเด็ด ตอนเดินมาหาเรา นั่นก็เลขหนึ่ง แต่ถ้าเจ้านายบ้านไหนอินดี้ ชอบนอนหงายท้องโชว์พุง ขาชี้ฟ้าสี่ข้าง ท่านี้ทาสเห็นแล้วใจละลาย แต่อย่าเพิ่งหลงความน่ารักจนลืมหน้าที่ค่ะ ถ้าหงายท้องกลางขานี้ ตีความได้หลายแบบ แบบแรกคือการนับจำนวนขาที่ชี้ขึ้นมาค่ะ สี่ขาก็คือเลขสี่ตรงตัว หรือถ้าจะมองให้ลึกซึ้งกว่านั้น พุงขาวๆอวบๆที่โชว์หลายอยู่ตรงกลาง อาจจะตีเป็นเลขห้าก็ได้ ตามความเชื่อไทยๆที่ว่า ห้า คือหัวเราะ หรือความอารมณ์ดี พุงพรุยๆ คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้คือการนวดค่ะ เวลาที่เขาขึ้นมาบนตัวเราหรือบนหมอน แล้วทำท่านวดนวดย่ำเท้าซ้ายขวาสลับกันไปมา จังหวะนี้ให้จับตาดูนิ้วเท้าค่ะ เวลาเขากางเล็บออกแล้วหุบเข้า ถ้ากางอุ้งเท้าออกจนเห็นนิ้วครบ ห้า นิ้วชัดๆ ย้ำๆใส่ขาเรา นั่นเขาอาจจะกำลังบอกใบ้เลข ห้า หรือถ้าเขาย่ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ลองนับจังหวะดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม หยุด แล้วย่ำใหม่ จำนวนครั้งที่ย่ำก็เอามาตีเป็นเลขได้เหมือนกัน เรียกว่าเจ็บตัวหน่อยเพราะโดนเล็บ แต่ถ้าแลกกับรางวัลใหญ่ก็ยอมให้ควรเถอะ มาถึงวิธีที่ advance ขึ้นอีกนิด สำหรับทาสที่ใจร้อนหรือเจ้านายเอาแต่นอนนิ่งๆ ไม่ยอมเปลี่ยนท่าให้เราตีเลขสักที เราต้องใช้ตัวช่วย นั่นคือพิธีการเสี่ยงทายด้วยกระดาษ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมมากและพิสูจน์แล้วว่าแม่นยำสุดๆ อุปกรณ์ก็หาง่ายๆ แค่กระดาษแผ่นเล็กๆ กับปากกา เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าลงไปในกระดาษแต่ละแผ่น แล้วม้วนให้เป็นก้อนกลมๆ เหมือนลูกบอลจิ๋ว ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญคือการโปรดดะทาน ให้เราเอาลูกบอลกระดาษที่มีตัวเลขเนี่ย ไปวางกองรวมกันไว้ตรงหน้าเจ้านาย หรือจะใส่ลงไปในกล่องลังที่เขาชอบลงไปนอนก็ได้ แล้วปล่อยให้เขาเล่นตามธรรมชาติจำไว้นะ ห้ามจับมือเขาไปเขี่ยเด็ดขาด เราแค่นั่งดูอยู่ห่างๆ หน้าที่ของเราคือดูว่าเขาเลือกที่จะตะปบลูกไหน เป็นลูกแรก หรือคาบลูกไหนออกมาจากกองลูกบอลกระดาษลูกแรก ที่เขาสนใจเป็นพิเศษ หรือตบกลิ้งออกมาไกลจากเพื่อน นั่นแหละคือเลขวิ่งตัวเก้งของงวดนี้ หรือถ้าเขาคาบลูกไหนหนีไปซ่อนใต้โซฟา อันนั้นยิ่งต้องรีบตามไปงัดออกมาดูเลย เพราะมันคือเลขลับเฉพาะที่เขาอยากจะเก็บไว้ให้เราคนเดียว บางบ้านทำแบบนี้สามรอบได้เลขสามตัวตรงๆก็มีมาแล้ว แต่อย่าทำบ่อยจนเขาเบื่อนะ เอาแค่งวดละครั้งสองครั้งพอ ให้เขาตื่นเต้น เดี๋ยวจะหาว่าเรากวนเวลาพักผ่อนอีก อีกสัญญาณที่ชัดเจนจนขนลุก แต่หลายคนมักจะกรี๊ดแตกมากกว่าดีใจ นั่นคือตอนที่แมวคาบของขวัญมาให้ เคยไหมคะ ตื่นเช้ามาเจอจิ้งจกนอนแอ้งอยู่หน้าประตูห้องนอน หรือแมลงสาบที่สิ้นลมหายใจแล้ว วางอยู่ข้างรองเท้า อย่าเพิ่งรังเกียจหรือดุด่าเขานะคะ ในทางจิตวิทยา แมวนี่คือการแสดงความรักและการดูแล เขาเห็นเราล่าเหยื่อไม่เป็นเลยหามาให้ แต่ในทางนักเสี่ยงโชค นี่คือสารจากสวรรค์ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่เขาคาบมา สามารถตีเป็นเลขได้ตามความเชื่อโบราณ เช่น ถ้าคาบจิ้งจกมา จิ้งจกส่วนใหญ่คนมักตีเป็นเลขเจ็ด หรือถ้าเอาแบบฮาๆหน่อยก็จอจานก็เจ็ด ถ้าคาบหนูมา หนูคือหนึ่ง หนูหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเลขสี่ตามปีนักษัตรก็ได้ ถ้าเป็นแมลงสาบ อันนี้อาจจะยากหน่อย แต่อาจจะตีเป็นเลขแปด เพราะขาเยอะ หรือดูจากจำนวนหนวด แต่ถ้าวันไหนพีคาบงูเล็กๆ หรือไส้เดือนมา อันนี้เลขเด็ดเลย งูเล็กตีเป็นหก หรืองูใหญ่ตีเป็นเก้า ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตนะ บางทีคาบใบไม้แห้ง ถุงพลาสติก หรือหนังยางมาวางไว้ ก็ต้องเอามาตีความหมด เช่นหนังยางวงกลมก็เลขศูนย์ ใบไม้ยาวๆก็เลขหนึ่ง หรือดูจำนวนชิ้นที่เขาคาบมา ถ้าคาบมาสามชิ้น กองรวมกันก็สามตัวตรงไปเลย ทุกอย่างที่เขาเอามาวางแทบเท้าเรา ล้วนมีความหมายแฝงอยู่ทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจมองเห็นมันเป็นโชคลาภหรือเห็นเป็นแค่ขยะที่ต้องกวาดทิ้ง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์กันแล้วนะคะ เมื่อเราได้เลขเด็ดได้โชคได้ลาภสมใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการตอบแทนบุญคุณ เราจะรับฝ่ายเดียวไม่ได้ โลกนี้คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เมื่อเจ้าพ่อขนฟูประทานโชคให้เราแล้ว เราก็ต้องปลนเปลือเพื่อให้งวดหน้าขลังยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากการแก้บนง่ายๆ ก็คืออาหาร ถ้าถูกรางวัลเล็กๆ ก็อาจจะเป็นขนมแมวเลียสักส่งซอง หรืออาหารเปียกเกรดพรีเมียม แต่ถ้าถูกรางวัลใหญ่ จัดบุฟเฟ่ปลาทู หรืออาหารกระป๋องนำเข้าให้เขาไปเลย บอกเขาด้วยน้ำเสียงหวานๆว่า ขอบคุณนะลูก พ่อรวยแล้ว หนูอยากกินอะไรพ่อจัดให้ เชื่อเถอะค่ะว่าเขาฟังภาษารักรู้เรื่อง และที่สำคัญทันกว่าของกินคือการทำบุญ แบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปบริจาคให้มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์จรจัด หรือซื้ออาหารไปบริจาคให้หมาแมวที่ด้อยโอกาส อานิสงส์ผลบุญนี้จะส่งเสริมบารมีให้แมวของเรามีเซนส์ที่แม่นยำขึ้น และส่งผลให้เรามีความสุขใจมากขึ้นด้วย สุดท้ายนี้เราอยากจะฝากไว้ว่า การถูกหวยรวยเบอร์เป็นเพียงสีสันของชีวิต อย่าไปจริงจังจนเครียดหรือเบียดเบียนตัวเอง สังเกตแมวให้เป็นเรื่องสนุก ให้เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้น เพราะความจริงแล้วรางวัลที่หนึ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ตัวเลขบนกระดาษหรอก แต่มันคือเจ้าก้อนขนที่นอนอยู่ข้างๆคุณ ที่คอยให้ความรักความอบอุ่นและเสียงหัวเราะกับคุณในทุกๆวัน ไม่ว่าหวยจะออกเลขอะไร ถ้ามีแมวอยู่ข้างๆเรา ก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีงวดนี้ รวยและมีความสุขกับเจ้านายที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ